แต่ว่าการทดสอบความมั่นคงของรัฐบาลแพทองธาร2เนี่ยโอ้โหมันมาเร็วกว่าที่คิดเพราะว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมของพรรคภูมิใจไทยและภูมิใจไทยประกาศนะครับว่าเปิดสมัยประชุมสมัยสามัญ
วันแรกเลย 3 กรกฎาคมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
3 กรกฎาคมเนี่ย
มาตรา 151 151 คือมาตราว่าด้วยการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่มีการลงมติ
151 ลง ใช่
คนก็งงว่าเอ๊ะเมื่อเดือนที่แล้วก็เป็นการอภิปราย151ไม่ใช่เหรอเดือนที่แล้ว2เดือนที่แล้ว
เพื่อมีนาคม
ที่พรรคประชาชนยื่นอภิปรายนายกคนเดียวอันนั้นก็ลงมตินะฮะ
ครับ
ลงมติด้วยนะ
ใช่ใช่
ต้องอธิบายอย่างนี้
ก็ คือมีคนบอกว่าอ้าวก็ไหนบอกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจทำได้ปีละครั้ง
ครับ
แต่ว่าปีมันไม่นับปีแบบนั้นคุณชวัฒน์ลองมาฟังดู
ใช่ มันไม่ได้นับ 365วันฮะก็สิ้นปีนั้นน่ะก็คือค่าปีนั้นนะเขามายื่นปลายสมัย เขามายื่นพูดง่ายมันมี2สมัยใช่ไหมเขามายื่นปลายสมัย 2
เอางี้ท่านผู้ชมเอาง่ายๆเราลองคิดอย่างนี้นะครับว่าการเลือกตั้งในปี66เนี่ยมาเลือกตั้งเดือนพฤษภาคมสภาเนี่ยเปิดประชุมครั้งแรกก็คือกรกฎาคมปี66 เพราะนั้นคือปีของสภาเนี่ยปีที่1เริ่มกรกฎาของปี66 ปีที่2เป็นปี 67เพราะฉะนั้นเนี่ยที่จะเปิดสภากันเดือนกรกฎาเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ ก็เป็นปีที่
ปีที่3
3แต่การอภิปรายแบบลงมติ เขายื่นในปลายปีที่2พอต้นปีที่3ก็ภูมิใจไทยยื่นพูดง่ายๆว่า ฝ่ายค้านเนี่ยคราวที่แล้วพรรคประชาชนยื่นคราวนี้พรรคภูมิใจไทยยื่นอภิปรายแบบลงมติทั้งคู่
แต่ว่า
นั้นก็เลยติดกัน
คุณชู
คำถามคือ มันไม่น่าเกลียดเหรอ
มันไม่น่าเกลียดส่วนหนึ่งและอีกอันหนึ่งคือว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบ151ต้องใช้เสียง1ใน5
1 ใน 5คือ99คน
ซึ่งภูมิใจไทยมี
69 คนขาด30คนละมีพลังประชารัฐบางส่วนละที่จะไปร่วมกับภูมิใจไทยคำถามคือยังไงก็ต้องใช้พรรคประชาชน
69
แล้วอันนี้แหละเป็นบทบาทและเป็นเขาเรียกท้าทายพรรคประชาชนอยู่ว่าจะร่วมลงญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้หรือไม่เพราะว่าเพิ่งอภิปรายนายกไป
ครับ
จะด้วยเหตุผลเรื่องของคลิปเสียงหรือไม่อันเป็นเหตุผลที่ภูมิใจไทยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกเนี่ยนะ เหตุผลนี้จะเป็นเหตุผลที่เดียวเหตุผลเดียวกับพรรคประชาชนหรือไม่เป็นความท้าทายหลักการ อุดมการณ์ ของพรรคประชาชนอย่างยิ่ง
ครับ
ว่าคุณจะเล่นบทชาตินิยมแบบภูมิใจไทยหรือไม่ และคุณจะ พูดง่ายๆว่าเบลมคือกระทำซ้ำกับเหยื่อหรือไม่เพราะว่ายังไงก็ตามการโดนปล่อยคลิปเสียงของการสนทนาระหว่างคุณเซนกับนายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ยต้องถือว่านายกเป็นเหยื่อ นายกเป็นเหยื่อแน่ๆการเจรจาก็ไม่ได้ทำให้ประเทศไทยเสียหายนะฮะกระบวนการเทคนิคการเจรจาก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้
ครับ
พรรคประชาชนเลือกที่จะเข้าใจหรือเลือกที่จะไม่เข้าใจ และพรรคประชาชนเลือกที่จะกระทำซ้ำกับเหยื่อหรือไม่ นี่เป็นบทบาทที่ท้าทายมากสำหรับพรรคประชาชน
สัปดาห์หน้ารอดู
ครับ
ว่าจะยังไงนะครับ
คำถามคือถ้าญัตตินี้เป็นโดนหมายถึงว่าญัตตินี้ยื่นสำเร็จคนจะด่าพรรคประชาชน
ถูก <laughs> ครับ
ไม่ใช่ด่าภูมิใจไทย